วีธาตุดินมีอาโป ธาตุน้ำมีวายโยธาตุลมมีเตโชธาตุไฟบอนไปกิ่งแท้เป็นกระแสแนวตั้งงามแนวตั้งละสังขารปรุงแต่งแพงนั้นหนาออกเป็นขอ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 เพราะหัวบอนไป นี่ละเพิ่นว่าสังขารขอน สังขารขอนห้อนน้ำมอยนำเนาะแม่เนาะ หิวเคยดกผมเคยดำถึงผิวพรรณกะย้อนคอยเหลือหน่อยบอนสีสวย เป็นยมโยยมย่อยบ่สดใหม่คือไว้สาวบ่คือเข้าแต่ไว้ใสแม่นผู้ใดกะแลจ้องบ่มีตีพอมองทั้งผิวพรรณบันทายตึง สิบแปดปีมีตะมองตึงๆเนาะแม่เนาะ คันเฒ่ามาแล้วมีตะมองตึงๆแม่แม่ ขากระตึงเด้อ หูแหงตึงนะแม่เด้อ ได้ลูกสองลูกหนึ่งเวิร์ดแนวแต่สิเว้าตีเท่าว่าพ้องเหม็น บอนเคยหอมบ่อยากเน้นบอนเคยเนียงก็ยังหนีต่อแม่ ไปหามีสามสองบ่ไตตองผู้ข้องแรงตีว่าเฮาเหี่ยวแหงแรงเอ้ยบ่อยากเบิ่ง เอะตัวนอนไกลกันบ่ได้เด้เฒ่ามาเหม็นขี้เขียวกัน <laughs> ขี้เดียดกันต่อแม่เฒ่ามาแล้วเป็นสุกงกเป็นสักงาก เพิ่นก็ยังว่าเฒ่าห้าหลังบ้านบ่จักศีลห้าศีลแปด บัดลูกจับไปเฮ็ดเวียกตากแดดปะสิว่ามาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา เฒ่ามาแล้วโยจงอยู่ด้วยการบ่ประมาทคืออีแม่หนูมื้อนี้แม่หนูผูกพ่อวิเชียร เปิ้นได้สร้างน้ำกะทำบุญเปิ้นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่แนกได้คือไม่ดอกผากลาง บุญบุญนี้บ่มีอังดอกไผธรรมประกอบกรรมมณีต่อปไตยดวงแก้วเจตนาท่านแล้วบ่หวงแหนขีตานี ท่านาไม่ขันติให้เจ้าตัดมัจฉริยะออกทิมใจตั้งบ่ต่อธรรมมโนกรรมชอบแล้วหวังต่อในองค์ศีลแล้วจึงเป็นผลท่านแผ่ภายใหญ่ไปมโนในใจตั้งฟังหินบ่ดินซุ่มอีแม่เอ้ยท่านนั่นแปลว่าภูมินะแม่เด้อ ภูมิหมกภูมิใจที่ได้ทำบุญนะคะ ท่านนั่นแปลว่าภูมิเต็มมโนอึ้งตึงท่านแล้ว อย่าเคิดน้ำอย่าเคิดน้ำ นอ ท่านหลายๆเด้อแม่เด้อเพิ่นว่าท่านกลสิได้เป็นเศรษฐีพะนะ ท่านหงสิได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านเด้งท่านเดาสิได้เป็นพระอินทร์อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมเนาะแม่เนาะอืม มีฉะนั้นจงอยู่ด้วยการไม่ประมาทการใส่ชีวิตเด้อแม่เด้อมีฉะนั้นเฮาต้องทำบุญไว้เด้อท่านทั้งหลายบาทยามเฮาตายส่วนบุญสิน้ำอยู่พลานำสู่คำเบิดกรรมทำสัวยาสมอเสพส่องพองขึ้นกิเลสเผามันสิบ้าเฮาเข้าโศกใจอบายมุก บุญนั่นคือความสุขโศกใจไล่เว้นไผตะเวนเวียนใส่นี้ไปใจบาปมีตะบาปเกิดขึ้นน้ำใส่ดอกใส่กันคนนั้นมีเกิดมีดับเด้อแม่เด้อเกิดเท่าใดตายเท่านั้น เกิดลอยตายลอยเกิดพันตายพันหมอลำกะตายคือกันเด้อแม่เด้อ ไผว่าอยากตายอยากเกิดพนาเพิ่นว่า บ่อาจขันละนานับบ่มีพระอิพลมีตะวันเวียนล้อมจอมทำให้พระเจ้าว่าตายไปตกป่าสร้าง ตานนั่นกะบ่เศร้าวิญญาณออกจากเจ้าไปเกิดใหม่ปฏิสนมีตะวันเวียนดับเกิดตายไว้สิ้นลดไม่มีทั้งสิ้นพื้นดินที่เฮาอยู่มีแต่สัพพันอยู่ผู้พันตัดกิเลสได้นี่มุม แต่ผู้เดียวอีแม่เออ โอ้ยนอ พระพุทธเจ้าเพิ่นเปิดหน้าหยังจังเลยออกบวชมิฉะนั้นสิทธัตถะออกบวชมื้อนี้มาบุญบวชอีแม่เนาะเพิ่นว่าฝากหยังบ่ทอฝากปฏิสังขรณ์ถอนหยังบ่ทอถอนมานะละหยังบ่ทอละกามคุณบุญหยังบ่ทอบุญบรรพชาเอาอันนี้ล่ะคันว่าสันอันคนฟังเอ้ยตอนนั้นแล้วนั่นแล้วสิทธัตถราชเจ้าราชเจ้าอาภิเษกสมรสกับพระนางพิพามาแต่งงานกินเลี้ยงพอสำเร็จเสียสังบริบวรมอนมูนอกนั่นแล้วจากกันสมสู่พระบิดาเนาะเจ้ามาเลยสั่งแต่งหอปลูกปราสาทโสฟาให้เท่าอยู่สามหลังเหมาะสมกับลาดูกันบอนพงเอาหอดพระรูปลดูหอนนอนสบายผัดเปียนหวนเอ่ยนั่นนาละท่านอมท่อมเพียนเผารถน้อยเจ้าน้อยเจ้าหนาวอ่อนพลดูกับทั้งเมียมิงแก้วพิมผ้าอ่อนสอนสีพระชนีบิดาหักเพชรถนอมคำอุปธรรมน้ำส่วนส่วนสู่ดูลำหักนั่นแล้วประกรณ์ทองคำพระบิดาอีกซ้ำอีกซ้ำเหล่าสร้างแก้วผู้เดียวบัดนี้มาเก้าเกี่ยวตอนออกบรรพชาสิทธัตถากุมารลักไปจึงได้นั้นไปบำเพ็ญสางลาปางสมพนุอาจนั่นแหละไปบอกว่าสร้างซ้ำสร้างซ้ำให้ไผหูคู่ข้องหอดบ่เอิญสร้างน้องหน่อยอ่อนพิมพากับบุตตาลาหุนลูกลุนนี่ซ้ำบ่คิดเมียเจ้าพระองค์วางป่าปล่อยหักนั่นแล้วบ่สงสารเมียให้สงสารเด้อละแม่นลูกหน่อยลูกหน่อยละหุนลาในกะไขเหตุที่ท่านจำได้ไล่ห่างจำป่าอุปมา ในใจควรก็เบิ่งเมืองมืดแล้วยังมีแกงแสงใสขอสว่างนวลเอ่ยนานาสุขทุกมีอยู่บางอุบายแท้โลกคนห่อนแล้วยังงามบ่พ้นมีจอดจำหนาวเขาแล้วยังงามมีดำมวยน้ำสับแหล่ก็แจเก็บตายหลดบ่มีทางแก่เป็นหรือพงว่าโอ้ยนั่นแล้วมีอย่างเดียวตั้งแต่ออกบรรพชาเป็นหนทางสองบากอุบายแต่อย่างเดียวบัดนี้บ่มเกี่ยวของมองมนทั้งหมดออกไปพำเพ่นพดแน่กิ่งลิงได้ตัดสินใจพงนั้นอยู่คนเดียวเด็ดเดียวพอลุงเออ ลำพึ่งอยู่คนเดียวเฮาต้องหนีแต่แท้ขึ้นนี่ก่อนสิไปสั่งให้ฉันห่างมามาดเล็กกันตะกาเป็นเวลากลางคืน เอินละงมสมแมงแฝงให้ฉันมาห่างอาชนะพทีนางออกปราสาทลาดชวัง ยังขนิ่งลูกหน่อยลาหุ่นลาบ่ห่วงเมียง พระองค์เฮาเพิ่นบ่คิดเอาเอื้อทรงได้ซองและเห็นทรงเสด็จบริเวณราชวังปางกวงเข้าไปในเมืองหลวงเห็นหมู่สาวสนมเห็นแสนอ้างนิตานิงพระองค์สอดตาลิงเห็นสนมนมแน่นบ่เอาก้นว่าพ้องโกนนอนปล่อยของปล่อยก้นบ่เอาเต่าเมาหลับปล่อยแอบแอขาพับสินายลายนิ้วนี้สัมปปีฮีก้นโกนข้างนับบอกกล้วยหัวตกมันเสล็ดหน่วยน้ำลายหงว่าเสือมอนนอนบักคับข้างแน่นแสนยางข้างโกนนมเฮาโพมคนปกสิหกหลายดำปือเช่นนี้หรือแนวนี้บ่ยินดียิ่งนาย โอ้ ยกามมาล่มทั้งหลายถือว่าบ่แน่แน่นเตรียมพร้อมดวนพลันสั่งให้ฉันอ่างมามาเล็กกันตะกาเป็นเวลากลางคืน วางประมาณหกทุ่มคุ้มในฉันมาห่างอาชนะพระทีนางออกปราสาทราชวังทรงเสด็จบายนางไปทางกำฝ่ายทักษิณนอแม่น้อง เออนอ เด็กคอนคอนอรซ้อนคนกระตือนนางพิมผ้าคำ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  คำคำ คำ นางพิมผ้าคำหาผัว สิทธัตถะไปอาจลาด นางพิมผ้าเบ เจ้าเคยเห็นคนเบวะ เป็นตายานว่าจะว่า กล่าวถึงพิมพาลาลาหุ่นลูกน้อยอ่อน นางก็นอนตื่นขึ้นบ่เห็นแก้วว่ามิงผัว เมื่อบางกัวหาปีบ่มีเห็นเลยเว้นสายตาที่ได้พ่อน้อย นางก็ชลทายห้อยเฮหนได้ให้หำพระองค์ทำแบบนี้ขายหน้ามอมพนัง คือโจกสิแตกมางไก่ห่างกะโลกา ไปทั้งในคือบ่จ่าต่อพิมพาน้อยและแห้งเอและแห้งนางข้องสร้างหวังตายดอมพีผัดมาหนีจากซ้ำไปจ้อยแม่นบ่เห็นหรือพี่ไปบวชสร้างทางใดเอ้ยบอกน้องเน่ ผัวเคยป่าไปบวชบ่ละแม่ คือสิบ่เคยดังเนาะโอ้ยนางฟังป่านสื่อโทรทัศน์ไม่อรด นางสิย่อยืนอ่อม มือขึ้นดอกใสเสียนไปทางใดคือบ่บอกไอ้เปลี่ยนให้นางสวงความเหงาแน่นอพิมพ์พาเอาแล้วหุ่นดอกคำห้อยห่วงนางก็มองเหนือไต่ทางใดมิสิลีพงเอ๋ยนางก็มีแต่ให้เฮห้องอยู่ผู้เดียว พงเอ๋ยสร้างมีใจกดเกี่ยวบ่เบาต่อพ่อคำให้หูจักทั้งไปบ่ว่าอย่างเดินอ่องขั้นสิไปคือบ่มองดูหน้าพิมพาเมียมิง แน่นอกับละหุ่นลูกหน่อยหรือเป็นเทว่ายังไง หรือพิมพาน้องนี่เป็นบาใบ สั้นบ่พี่จังหนีป่า พี่จึงลาเมียแพงเปียวพอยนอนแรงถึงยามแรงมีแต่ให้เสียใจขึ้นออดพี่ บุญมามีจังแน่เป็นแม่ห้างผัววางทิม เออ แม่นปล่อยนี้บุญมามี เออ นอ